สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่รายงานไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เวทีกลางเฮาเสร็จเกือบ 100% แล้วพี่น้อง นี่ครับ รวดเร็วทันใจสถานที่นี่ครับพี่น้อง เป็นจังได๋ คักบ่พี่น้อง คลิปเสี่ยงตาย เป็นไงคักบ่ล่ะ น้องตัก นี่ครับ เวทีกลางเฮาใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง ถือว่ารวดเร็วทันใจครับ นี่ตอนนี้โต๊ะกลมกำลังลงครับพี่น้อง โต๊ะจีน อากาศถือว่าอากาศดีอยู่พี่น้อง แดดอยู่แต่หาลมมา นี่ ผู้ใดมาก็ถามว่า โอ้ เป็นจังได๋ ม่วนบ่ ม่วนบ่ เป็นตาม่วนบ่ ผู้ใดก็ว่า บางคนก็ว่า โอ้ย เขาว่าสาวน้อยสองนี่ม่วนคัก เดี๋ยวสิมาเบิ่ง ผู้ใดก็ว่าสิมาเบิ่งครับ เขาเจ้าก็ถามหลายพี่น้อง ถามไถ่เบิ่ง ก็เลยบอกว่ามาเบิ่งเอาพี่น้อง มาเบิ่งเอา หมอลำน้องใหม่มาเบิ่งเอาครับว่า เว้าว่าม่วนก็สิหาว่าอวย มาเบิ่งเอาเด้อว่า นี่พี่น้อง พี่น้องทางพิบูลรักษ์ก็ถือว่าสุดยอดพี่น้อง สนใจผู้ใดก็มาจอดเบิ่ง จอดเบิ่งกันอยู่ นี่พี่น้อง สถานที่ อาจจะเปิดทางข้างนี่ อาจสิเข้าทางข้างนี่ ทางเข้าพี่น้องเนาะ นี่ นี่ครับ ลำโพงกำลังสิขึ้นพี่น้อง นี่ สุดยอด นี่ครับ มาเลยพี่น้อง มา สถานที่นี่ครับ ลำโพงกำลังขึ้น ลำโพงกำลังสิเอา สถานที่นี่พี่น้อง กว้างขวางดีพี่น้อง เต็มเลยพี่น้อง มื้อนี้เต็มเลย จัดเต็มเลยมื้อนี้ เดี๋ยวรถลำโพงก็สิเข้าสองข้างพี่น้อง แล้วก็รถไฟตามสเต็ปพี่น้อง เดี๋ยวก็ฉากเข้าจอ นี่ครับ กำลังเคลื่อนกัน นี่ครับพี่น้อง ผมพาเบิ่งข้างหลัง กว้างขวางเลยพี่น้อง นี่ศิลปินก็มาเข้าทางหลังทางนี้ล่ะนี่ รถบัสเฮาสิน่าสิเข้าทางนี้ล่ะ อันนี้ เกือบ 100% แล้วเวทีกลางพี่น้อง นี่ตั้งเต็มเลยพี่น้อง มื้อนี้ตั้งเต็ม บ่ต้องห่วงพี่น้อง โอ้ พื้นที่สะดวกสบายกว้างขวางดี นี่ครับพี่น้อง เอา อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ วันนี้เจอกันที่หน้าที่ว่าการพิบูลรักษ์ อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจสาวน้อยลำเพลิน show เฮากันหลายๆ พี่น้องเนาะ อย่าลืมมาให้กำลังใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง จั่งใดก็เอา นี่ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อใหม่พี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL นะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ